จะต้องสูญสิ้นเผ่า
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมเพชรโชคมาแล้วครับ สวัสดีครับ เพชรโชคมาแล้วครับ สวัสดีครับ หูเบิ่งโทรทัศน์ เพิ่นเบิ่งโทรทัศน์เพิ่น เพิ่น เพิ่น ฮู้เรื่องบ่ลูกฮะบักหลาฮู้เรื่องเหรอเบิ่งหนังน่ะ ฮะอุ้ย อุ้ยหนังทำไมหนังอะไรลูกหนังอะไรอ่ะ ทำไมน่าสนุกจังเลย ฮะฝุ่น ฝุ่น ใหญ่ขึ้นมาหนูขาอ่อนจังสิได้รู้เลย ฝุ่น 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 อืม โห โหหนูดูหนังฝรั่งด้วยเพชรโชคดูหนังฝรั่งด้วยเหรอลูก ฮะ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อสิสิตัดไปหาหนังที่เพิ่นเบิ่ง พูน <laughs> เพชรโชคเบิ่งหนัง <laughs> เบิ่งตาบ่กระพริบเลย อืม ตั้งเป็นหูเรื่อง รู้เรื่องเหรอลูก ฮะ หนูรู้เรื่องเหรอ ปุ่น นั่นแหละ นี่ อืม เดี๋ยวนะแม่ต้มน้ำอยู่ลูกแม่เพิ่งมาถึง หนู แม่เพิ่งเลิกงานมาถึงนะวันนี้พ่อเลิกช้า แม่เพิ่งต้มน้ำนะลูกเดี๋ยวน้ำดีดนะแม่ชงนมให้นะ นะ หิวแล้วเหรอ ก่อนจะนอนหนูก็ต้องเปลี่ยนชุดนะเนี่ยดูดิ
ไม่มีตัวตน คำถามก็คือ
อู้จะเป็นนิ่งแต่วันนี้ลูกมึงบักหลาคือนิ่งแต่วันนี้
ทำไม ทำไมคนถึงเล่าขานเรื่องพวกนี้ นอกจากเหตุผลว่ามังกร
หู้ยถอนหายใจฮื้อว่าซั่น คือสิเมื่อยแฮงหำ
ก็เพราะว่ามนุษย์ต้องการจะเชื่อ เชื่อว่าในชีวิตนี้เราเป็นวีรบุรุษได้
หล่น
เมื่อโลกเสียศูนย์
หล่น
เราผู้กล้าเพียงไม่กี่คน ก็สามารถกอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ก็แค่มังกรเหมือนที่
แล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมนอนดูหนังต่อนะครับสวัสดีครับโอ้มันนี้เพิ่นนิ่งขนาด <laughs> อันนี้นิ่งขนาดเลยบักหำแม่
รู้หน้าที่นะใจ